สวัสดีครับ คลิปนี้จะพาท่านมาชมพระพิมพ์จัมโบ้นะครับ ก็เป็นอีกพิมพ์ทรงหนึ่งนะครับ จะเรียกได้ว่าเป็นพิมพ์พิเศษก็ว่าได้ พิมพ์ทรงขององค์พระก็จะมีขนาดใหญ่นะครับ ความสูงขององค์พระก็น่าจะประมาณสองนิ้วครึ่งน่าจะได้ ความกว้างก็น่าจะประมาณ น่าจะประมาณนิ้วครึ่งนะครับ พื้นผิวขององค์พระก็จะดูเก่านะครับ เป็นเนื้อผงสมเด็จ มีความเป็นธรรมชาติเห็นไหมครับ องค์พระก็จะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ มีความคมชัดไม่ว่าจะเป็นเส้นสุมขององค์พระ ก็จะมีความคมชัดดูมีมิตินะครับ พื้นผิวขององค์พระก็จะมีการฝังเม็ดแร่รัตนะเอาไว้นะครับ บางท่านก็จะบอกว่าเป็นเม็ดพระธาตุ บางก็จะบอกว่าเป็นพลอยดิบนะครับ ที่ยังไม่ผ่านการเจรไนก็แล้วแต่ละท่านจะเรียกไปยังไงนะครับ ดูความเป็นธรรมชาตินะครับ ดูเนื้อผงสมเด็จมีร่องรอยของความเก่านะครับ มีร่องรอยของการแตกปริ นี่คือธรรมชาติแล้วก็กาลเวลานะครับ ที่ฐานด้านหน้าขององค์พระก็จะมีพญาครุฑนะครับ พญาครุฑก็มีความหมายนะครับ อำนาจบารมีลาภยศนะครับ ส่วนด้านข้างขององค์พระก็จะดูเป็นธรรมชาติ มีความเหี่ยวยุบย่นนะครับ ที่ด้านหลังขององค์พระนะครับ ก็จะมีการปั๊มลึกลงไปนะครับ เป็นพญาครุฑ ด้านหน้าก็พญาครุฑนะครับ พญาครุฑด้านหน้าก็จะนูนขึ้นมานะครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นการปั๊มลึกลงไป เห็นไหมครับ มีความเหี่ยว มีความเป็นธรรมชาตินะครับ ถือได้ว่าเป็นเนื้อที่สวยมากๆนะครับ เนื้อเก่าเลยทีเดียว มีร่องรอยของหนอนด้นปูไต่นะครับ เหี่ยวยุบย่น พระองค์นี้ได้ผ่านการประกวดมาแล้วนะครับได้อันดับที่สองนะครับติดอันดับที่สอง ต้องมี คนที่สวยกว่าเรานะครับ ที่ได้ที่หนึ่งไปก็ดีใจด้วยนะครับส่วนองค์ของผมก็ เป็นองค์รองนะครับได้อันดับที่สองก็ภูมิใจแล้วครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู ใบที่ผ่านการประกวดนะครับ นี่ครับ องค์พระก็จะเป็นองค์ที่ผม นำขึ้นมาให้ดูเมื่อกี้นี้นะครับเป็นองค์เดียวกัน ส่วนตัวแล้วผมว่าการฝัง เม็ดหลากสีนะครับ ก็เหมือนที่ผมกล่าวเอาไว้บ้างก็บอกว่าเป็นเม็ดพระธาตุบ้างก็จะบอกว่าเป็นแร่รัตนชาตินะครับ บ้างก็บอกว่าเป็นพลอยดิบก็แล้วแต่ละท่านนะครับ ส่วนตัวแล้วผมว่า เป็นของศักดิ์สิทธิ์นะครับที่ท่านนำมาฝังไว้ในเนื้อพระนะครับ ถือว่าเป็นของสูงของศักดิ์สิทธิ์นะครับสวยงาม มีอานุภาพนะครับดูแล้วดูเข้มขลังมีพุทธานุภาพอานุภาพสูงนะครับ เดี๋ยวผมจะนำเอาพระองค์นี้ขึ้นกล้องขยายสูงให้ได้ชมกัน มาชมว่า พื้นผิวขององค์พระเมื่อขึ้นกล้องขยายสูงจะสวยขนาดไหนนะครับ จะสวยเก่าขนาดไหนมาชมที่ กล้องขยายสูงนะครับ ที่เห็นเป็นสีๆนะครับก็เหมือนที่ผมกล่าวเอาไว้ ดูความเก่านะครับ จะมีแคนไซนะครับขึ้นมาปกคลุมอยู่ที่พื้นผิวขององค์พระและก็ แร่รัตนชาตินะครับ หรือว่าหลายๆท่านก็จะบอกว่าเป็น เม็ดพระธาตุนะครับ เห็นไหมครับด้านข้างก็จะมีการงอก นี่คือแคนไซนะครับเกิดจากกาลเวลา นี่ครับเนื้อพระเนื้อพระจะขาวงาช้างนะครับ เนื้อถือได้ว่าเป็นเนื้อที่สวยซึ้ง หนึบนุ่มนะครับ นี่ครับดูความเป็นธรรมชาติ เนื้อพระถือว่าเก่ามากๆนะครับ เห็นไหมครับดูยังไงก็เก่าปฏิเสธไม่ได้นะครับว่า พระองค์นี้ เนื้อไม่เก่านะครับใครที่คิดว่าพระองค์นี้เนื้อไม่เก่าก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะครับส่วนตัวแล้วผมว่าเป็นเนื้อพระที่ เก่านะครับท่านไหนที่ชื่นชอบเนื้อพระสมเด็จนะครับ ท่านไหนที่มีพระสมเด็จ เนื้อแท้ๆอยู่แล้วนะครับท่านก็คงจะปฏิเสธไม่ได้ ไม่สามารถจะทำใหม่ได้นะครับเนื้อเก่าๆอย่างนี้ พระใหม่ไม่สามารถจะทำได้นะครับ ต้องอยู่ที่กาลเวลา อย่างน้อยๆก็ไม่น่าจะต่ำกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบปีนะครับเนื้อพระแบบนี้ เห็นไหมครับมีการทับซ้อน ดูความเป็นธรรมชาตินะครับ เห็นไหมครับจะมีเม็ดมวลสารมากมายไม่ว่าจะเป็นเม็ดผงถ่าน เหล็กไหลเงินยวง ผงทอง เม็ดกำแพงสมก่อนนะครับ ถือได้ว่าเป็น พระที่มีมวลสารครบนะครับ มีมวลสารมากมายให้เห็น ยิ่ง มีการฝัง แร่รัตนะ หรือว่า พลอยหลากสีบางท่านบางท่านก็จะบอกว่าเป็นเม็ดพระธาตุนะครับ เหมือนที่ผมกล่าวเอาไว้ มีการฝังไว้นะครับยิ่งเพิ่มความศักดิ์สิทธิ์ไปใหญ่นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ชมที่ด้านหลังขององค์พระนะครับ ด้านหลังก็จะมีความเก่านะครับ มีความสวยซึ้ง มีร่องรอยของ ที่รอยยุบนะครับรอยหลุมเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับเกิดจากการย่อยสลายของอินทรีย์สารนะครับ เห็นไหมครับ จะเห็นได้ว่ามีผงทองนะครับ ถ้าสังเกตดีๆ จะมีผงทองเม็ดเล็กๆฝังอยู่ ผสมอยู่ที่พื้นผิวขององค์พระนะครับ ดูความเป็นธรรมชาตินะครับ ดูร่องรอยของความเหี่ยวยุบย่น ดูยังไงก็เก่า ดูยังไงก็เป็นธรรมชาตินะครับ นี่คือเนื้อผงพุทธคุณ เนื้อผงวิเศษทั้งห้านะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าหากว่าคลิปของผมมีประโยชน์ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามไปด้วยนะครับ คำพูดคำจาคำไหนพูดออกไปนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชม สวัสดีครับ